Movie Shake.
สวัสดีครับด้วยเวลาของ Movie Shake กับผมจันโลธนพัฒน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับ กู่เทียนเล่อเจ้าของบทบาทเอี้ยก้วยในตำนานครับล่าสุดได้หวนคืนจออีกครั้งกับภาพยนตร์เรื่อง Warriors of Future หนังไซไฟในโลกอนาคตที่เกิดขึ้นในปี 2055 ฮ่องกงกลายเป็นซากปรักหักพัง หลังจากที่ถูกอสุรกายเอเลี่ยนที่แฝงตัวมากับอุกาบาตเข้ายึดครองโลก และจำเป็นต้องพึ่งหน่วยรบไฮเทคที่นำโดยตัวละครของกู่เทียนเลอร์เพื่อกวาดล้างก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปครับกู่เทียนเลอร์นั้นรับบทเป็นไทเลอร์กองกำลังหลักของกองทัพอากาศ B-16 ที่มีทักษะพิเศษในการปฏิบัติการเครื่องบินขับไล่ไอพ่นลูกสาวของเขาเนี่ยเสียชีวิตเนื่องจากมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมที่ควบคุมไม่ได้ทำให้เขาอารมณ์ร้อนมากและไม่อยากให้ใครมีชะตากรรมเหมือนลูกสาวของเขาจึงทำทุกวิถีทางเพื่อความอยู่รอดจริงๆแล้วนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้ออกฉายในโรงภาพยนตร์ฮ่องกงไปเมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแต่สำหรับแฟนๆชาวไทยครับก็จะได้รับชมกันแล้วเหมือนกันครับทาง Netflix ตั้งแต่วันที่ 2 ธันวาคมนี้นะครับเอาละครับแล้วกลับมาติดตาม Movie Shake กับผมจันโลได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
Movie Shake.